สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง
อ่าใช่ครับ
ของรุ่น นี่ ค่ะวิธีการ
อ่า วิธีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับอันนี้ลูกค้าสามารถทำเองง่ายๆได้ที่บ้านเลยนะครับก็ ตัว จุกถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจะอยู่ฝั่งด้านขวาของรถนะครับถ้าเกิดสมมุติเรานั่งบนเบาะเนี่ยจะอยู่ฝั่งขวานะครับวิธีการนะครับก็คือเริ่มแรกเนี่ยเราต้องถอดแผ่นป้องกันตรงนี้ออกก่อนนะครับโดยที่เรา อ่าหาไขควงปากแบนแบบนี้นะครับงัดตรงหมุดล็อกตรงนี้ออกนะครับตัวหมุดล็อกตรงนี้นะครับ อ่าพอพองัดหมุดล็อกตรงนี้ออกได้ปุ๊บเนี่ย ก็คือ ดันขึ้นด้านบนนิดนึงนะครับอ่าดันขึ้นด้านบนแล้วก็ดึงออกมาได้เลยคือตรงเนี้ยมันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ เวลาใส่กลับเหมือนกันครับก็คือเราใส่เข้าไปแล้วก็ดันลงอย่างนี้นะครับเวลาถอดก็คือดันขึ้นด้านบนแล้วก็ถอดออกนะครับ
นี่นะคะดูเขี้ยวล็อกก่อนนะคะ
ตรงนี้นะครับมันจะเป็นเขี้ยวล็อก
นี่เขี้ยวล็อกเห็นไหมคะ เอาขึ้นแล้วค่อยเอาออกแล้วพอเวลาใส่ก็สวมจากข้างบนก่อนแล้วค่อยเอาลงกรึบ
ทีนี้วิธีการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับจุกถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับคือตัวจุกสีเหลืองตรงนี้นะครับ อ่าการถ่ายเนี่ยเราไม่ต้องใช้เครื่องมือเลยนะครับ จุกสีเหลืองเนี่ยมันจะโดนล็อกอยู่ตรงหมดตรงนี้นะครับเวลาเราถ่ายเนี่ย หมุนนิดนึงนะครับ อ่า หมุนทวนเข็มนิดนึงนะครับแล้วก็ดึงออกมานะครับพอดึงออกมานิดเดียวนะครับพอเราเปิดฝาตรงนี้ปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะไหลออกมาเลยนะครับ อ่าในถุงในถุงนะครับในถุงคู่มือเนี่ยเขาจะมีแถมท่อ เป็นสายยางนะครับอ่าสายยางตรงนี้ก็คือจริงๆเราก็ใช้สวมเข้าไปตรงนี้แหละครับเพื่อเพื่อให้ระบายน้ำมันเครื่องออกมาหาอะไรรองรับตรงนี้ได้ง่ายๆนะครับ
เป็นสายยางธรรมดา อย่าลืมนะคะวิธีการของมันก็คือว่าหมุนไปทาง
ย้อนเข็มนาฬิกานะครับแค่นิดเดียวนะครับมันจะเป็นคลิกล็อกนิดเดียวหมุนนิดเดียวปุ๊บแล้วก็ดึงออกมา
ทวนเข็ม แล้วก็แล้วก็ดึงจุกออกมาแต่พอเวลาใส่เข้าไป
ใช่ครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเราดันเข้าไปนะครับแล้วก็หมุนตามเข็มนะครับมันก็จะล็อก นี่นะครับ ถ้าถ้าหมุนออกเนี่ยก็คือหมุนทวนเข็มอ่าหมุนย้อนเข็มนาฬิกานะครับแต่ถ้าถ่ายเสร็จหมุนเข้านะครับกดเข้าไปนิดนึงแล้วก็หมุนตามเข็มนะครับ
อ่านี่นะคะอย่าลืมนะคะ เดี๋ยวพอเวลากรอกแล้วเดี๋ยวจะนี่
อ่า เวลาเราถ่ายจริงนะครับเราดึงออกมาเปิดฝาตรงนี้นะครับแล้วก็เปิดฝาตรงด้านบนตรงนี้ด้วยนะครับตรงเกจวัดน้ำมันเครื่องเพื่อให้น้ำมันมันไหลออกมาได้หมดนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือโดยปกติเนี่ยแนะนำว่าให้เปิดระบายน้ำมันตรงนี้ไว้สัก ห้าถึงสิบ นาทีนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยมันออกมาได้หมดนะครับเสร็จแล้วพอถ่ายเสร็จปุ๊บก็หมุนล็อกตามที่แนะนำเมื่อกี้นะครับแล้วก็สามารถเติมน้ำมันเครื่องฝั่งนี้ได้เลยนะครับ อ่าพอเราเติมเสร็จเนี่ยเช็คระดับน้ำมันเครื่องตรงนี้นะครับ อ่าจะมีอยู่ในเกจวัดตรงนี้นะครับ
ประมาณน้ำมันเครื่องประมาณ
ถ้ารุ่นใหญ่เนี่ยเวลาเราถ่ายจริงน้ำมันเครื่องจะใช้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับ
น้ำมันเครื่องเบอร์
น้ำมันเครื่องเนี่ยเราสามารถใช้น้ำมันเครื่องสี่จังหวะเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเป็นแบรนด์อะไรก็ได้นะครับเลือกใช้แต่ถ้าแนะนำก็อาจจะใช้เกรดดีหน่อยนะครับอาจจะเป็นเกรดสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ